เพื่อนๆ ทราบไหมคะว่าฝรั่งเศสประเทศสุดยอดแห่งความโรแมนติกกำลังเข้าสู่ความวุ่นวาย เอาล่ะเพื่อนๆที่รัก คือแบบว่าแอดมินตามข่าวฝรั่งเศสช่วงนี้เรารู้สึกอึดอัดแทนคนประเทศเขาจริงๆนะ คือแต่ก่อนเราจะนึกถึงฝรั่งเศสในภาพของความโรแมนติกแบบขั้นสุด มีหอไอเฟล มีกลิ่นขนมปังหอมๆในร้านคาเฟ่เล็กๆ หรือภาพผู้คนนั่งจิบไวน์สบายๆหรือแม่น้ำ แต่ตอนนี้ภาพเหล่านั้นมันดูเหมือนกำลังจะเลือนหายไป กลายเป็นภาพความตึงเครียดที่แทรกซึมไปทั่วประเทศ จากที่แอดมินได้รวบรวมข้อมูลมา แอบรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆแล้วนะเพื่อนๆ คือมันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและพันกันยุ่งเหยิงไปหมดจนน่าเป็นห่วง ลองคิดดูสิว่าในฐานะนักท่องเที่ยวที่อยากไปดื่มด่ำกับความสวยงาม เราจะต้องมานั่งลุ้นว่าพรุ่งนี้จะมีการประท้วงที่ไหนอีกไหม รถไฟจะยังวิ่งตามปกติหรือเปล่า หรือแม้แต่ตอนเดินเล่นในที่สาธารณะก็ต้องระวังตัวตลอดเวลา ไม่ใช่แค่เรื่องล้วงกระเป๋าที่ปกติแล้ว แต่ยังรวมไปถึงความเสี่ยงจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันอีกด้วย มันทำให้บรรยากาศที่ควรจะผ่อนคลายกลายเป็นความระแวงไปซะอย่างนั้น แต่พอมาวิเคราะห์ลึกลงไปอีกหน่อย ก็เข้าใจเลยว่าทำไมคนฝรั่งเศสถึงไม่พอใจกันขนาดนี้ มันคือความรู้สึกหมดหวังที่สะสมมานาน ลองจินตนาการดูว่าเราทำงานหนักเท่าไหร่ก็ยังรู้สึกว่าชีวิตมันแย่ลงเรื่อยๆ เงินในกระเป๋าลดลงทุกวันเพราะของแพงขึ้น สวัสดิการต่างๆที่เคยได้ก็ถูกตัดออกไป แถมหนี้สาธารณะของประเทศก็เพิ่มขึ้นแบบน่าหายใจจนนักลงทุนก็เริ่มไม่ไว้ใจแล้วด้วย สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือความไม่มั่นคงทางการเมืองนี่แหละ มันเหมือนกับว่าคนในบ้านกำลังทะเลาะกันหนักมาก จนไม่มีใครสนใจจะซ่อมหลังคาที่รั่วเลย การเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีถึง ห้า คนในเวลาไม่ถึง สอง ปีนี่มันไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะเพื่อนๆ มันคือสัญญาณที่บอกว่ารัฐบาลไม่แข็งแรงพอที่จะผลักดันนโยบายสำคัญสำคัญได้จริงๆ แล้วคนฝรั่งเศสเองก็คงรู้สึกว่านักการเมืองมัวแต่แย่งชิงอำนาจกันเองจนลืมความเดือดร้อนของประชาชนไปแล้วด้วย ความรู้สึกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับคนธรรมดานะ แม้แต่กลุ่มคนรวยและนักธุรกิจเองก็เริ่มไม่มั่นใจในอนาคตของประเทศแล้วเหมือนกัน บางคนถึงขนาดเตรียมย้ายฐานทรัพย์สินหนี เพราะว่ากลัวว่าจะมีการเก็บภาษีที่สูงขึ้นเพื่อมาแก้ปัญหาที่เรื้อรังนี้ แล้วถ้าทุกคนต่างพากันหมดศรัทธาแบบนี้ เศรษฐกิจจะขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างไร สุดท้ายแล้วแอดมินมองว่าปัญหาที่หนักที่สุดของฝรั่งเศสในตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องความวุ่นวายรายวันนะ แต่มันคือความเสื่อมศรัทธาที่ประชาชนมีต่อการเมืองและอนาคตของประเทศตัวเอง ความไร้เสถียรภาพทางการเมืองทำให้ไม่มีใครแก้ปัญหาได้จริง และปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็ยิ่งทำให้คนรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งและออกมาประท้วงมากขึ้น กลายเป็นวงจรอุบาทที่น่ากลัวมากเลยครับ แอดมินเลยอยากฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังวางแผนจะไปเที่ยวฝรั่งเศสว่าให้เผื่อใจไว้หน่อยนะคะ อย่าเพิ่งคาดหวังว่าทุกอย่างจะโรแมนติกเหมือนในหนัง แต่ให้เตรียมตัวและเปิดใจยอมรับกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าเข้าใจถึงบริบทเหล่านี้แล้ว การเดินทางของเราอาจจะราบรื่นขึ้น และได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับประเทศนี้มากขึ้นด้วยนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าปัญหาของฝรั่งเศสมันจะไปจบลงตรงไหน
อย่างที่แอดมินบอกไปว่าตอนนี้ฝรั่งเศสกำลังเจอพายุหนี้สินและการเมือง พัดเข้าใส่พร้อมๆกันจนบ้านแทบจะพังแล้ว ทีนี้ลองมาดูกันว่า พายุสองลูกนี้มันกำลังจะพัดพาไปสู่จุดไหนต่อ ลองนึกภาพตามแอดมินนะเพื่อนๆ บ้านหลังนี้ ประเทศฝรั่งเศส เคยใหญ่โตแข็งแรงมาก มีเงินทองไหลมาเทมา มีแขกเรือ นักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ขาดสาย แต่ตอนนี้พื้นบ้านก็ทรุดหนี้สาธารณะพุ่งสูง หลังคาก็รั่ว การขาดดุลงบประมาณ แถมคนในบ้าน คือนักการเมืองก็ยังทะเลาะกันเองเสียงดังลั่นบ้าน จนแขกที่เคยอยากเข้ามาอยู่ก็เริ่มลังเลแล้ว ฟิชที่เปรียบเหมือนกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่ดูแลความน่าเชื่อถือ ก็เลยต้องรีบมาเคาะประตูแล้วบอกว่า เฮ้ย ลดเกรดนะ ถ้ายังไม่ซ่อมแซมบ้านตัวเองดีๆ ค่าเช่าจะแพงขึ้นด้วย ซึ่งค่าเช่าที่ว่านี้ก็คือต้นทุนการกู้ยืมนั่นเอง แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้น มันก็เลยหนักกว่าที่คิดนะเพื่อนๆ เพราะพอเจ้าของอพาร์ตเมนต์เตือนแบบนี้ นักลงทุนก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วสิครับ ก็เหมือนเวลาที่เราจะให้เพื่อนยืมเงิน แล้วรู้ว่าเพื่อนคนนี้มีหนี้เยอะ แถมยังทะเลาะกับคนในบ้านบ่อยๆ เราก็ต้องคิดแล้วคิดอีกว่าจะให้ยืมดีไหม หรือถ้าให้ยืมก็คงต้องคิดดอกเบี้ยที่แพงกว่าปกติหน่อย เพื่อลดความเสี่ยงใช่ไหมล่ะ ทีนี้ฝรั่งเศสก็กำลังเจอสถานการณ์นั้นเลยครับ รัฐบาลชุดใหม่ที่เข้ามา ก็เลยต้องเจอกับงานที่หนักสุดๆ ทั้งต้องรีบหาทางอุดรูรั่วของบ้าน ก็คือลดการขาดดุล ต้องหาเงินมาซ่อมแซมส่วนที่พัง ก็คือลดหนี้สาธารณะ แต่คนในบ้านก็ยังคงทะเลาะกันไม่หยุด สภาก็ยังมีความแตกแยกอย่างรุนแรงทำให้การผลักดันนโยบายสำคัญสำคัญแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แอดมินเลยมองว่า นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาเศรษฐกิจหรือการเมืองที่เกิดขึ้นเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มันคือวงจรอุบาทที่ความวุ่นวายทางการเมืองทำให้การแก้ปัญหาเศรษฐกิจติดขัด และปัญหาเศรษฐกิจที่แก้ไม่ได้ ก็ยิ่งทำให้ประชาชนไม่พอใจและออกมาประท้วงมากขึ้น จนการเมืองยิ่งวุ่นวายไปใหญ่เลย งานนี้แอดมินก็ต้องขอเอาใจช่วยรัฐบาลชุดใหม่ของฝรั่งเศสจริง ๆ นะเพื่อนๆ เพราะถ้ายังปล่อยให้พายุสองลูกนี้ พัดกระหน่ำต่อไปเรื่อยๆ บ้านที่เคยสวยงามอย่างฝรั่งเศส ก็อาจจะต้องเจอกับความท้าทายที่หนักหนาขึ้นไปอีกค่ะ
คราวนี้มีผลกระทบในเรื่องของเงินยูโรกับประเทศฝรั่งเศสให้ฟัง มันเหมือนกับความสัมพันธ์ของคนสองคนเลยนะ มีทั้งช่วงที่ดีเย และช่วงที่ต้องปรับตัวเข้าหากัน ลองนึกภาพตามนะเพื่อนๆ สมมุติว่าเงินยูโรเนี่ยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ตัวหนึ่งที่มาปกป้องเศรษฐกิจยุโรป แต่การเป็นฮีโร่ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะ ถ้าเงินยูโรแข็งค่าขึ้น อิโมจิชี้ขึ้น เหมือนกับของที่เราขายอยู่มีราคาสูงขึ้น เวลาเราจะเอาของไปขายให้ต่างชาติ ของเราก็จะดูแพงขึ้นมาทันที เพื่อนๆคิดว่าใครจะอยากซื้อของแพงละ อิโมจิหน้าบึ้ง การส่งออกของฝรั่งเศสก็เลยลดลงไปเลย แต่ข้อดีก็คือการนำเข้าถูกลงไง โดยเฉพาะพลังงานอย่างน้ำมัน และก๊าซที่ส่วนใหญ่ซื้อขายเป็นดอลลาร์สหรัฐ พอเราเอาเงินยูโรไปแลกก็ได้ของมาเยอะกว่าเดิม ทำให้ต้นทุนการผลิตของโรงงานต่างๆ ลดลง อันนี้ก็แฮปปี้กันไป แต่ถ้าเงินยูโรอ่อนค่าลงล่ะ อิโมจิชี้ลง ทีนี้แหละ ของของเราจะดูน่าสนใจขึ้นมาทันที เหมือนกับช่วงเซลล์ใหญ่ประจำปี การส่งออกของฝรั่งเศสจะพุ่งกระฉูดเลย เพราะสินค้าดูถูกลงสำหรับชาวต่างชาติ ทำให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า และช่วยลดปัญหาการขาดดุลการค้าได้ด้วย แต่ก็มีข้อเสียนะ การนำเข้าจะแพงขึ้นทันที โดยเฉพาะพลังงานที่ต้องซื้อมาใช้ในประเทศ อาจทำให้ต้นทุนการผลิตของธุรกิจต่างๆ สูงขึ้นไปด้วย การใช้เงินยูโร มันก็เหมือนเราอยู่บ้านที่มีกฎระเบียบ ที่ตั้งโดยผู้ใหญ่ หรือธนาคารกลางยุโรป หรือ อี ซี บี นะเพื่อนๆ ฝรั่งเศสเลยไม่สามารถตัดสินใจนโยบายการเงินของตัวเองได้ตามใจชอบเหมือนสมัยก่อนแล้ว เพราะ อี ซี บี จะเน้นคุมเงินเฟ้อของทั้งโซนยูโร ทำให้บางครั้ง นโยบายที่ออกมาอาจจะไม่เหมาะกับสถานการณ์ของฝรั่งเศสเป๊ะๆก็ได้ เหมือนกับผู้ใหญ่ซื้อเสื้อมาให้ แต่ไซส์อาจจะไม่พอดีตัวเราเป๊ะๆอะ แต่ถ้าเงินยูโรอ่อนค่าลงเมื่อไหร่ อิโมจิชี้ลง นักท่องเที่ยวต่างชาติก็แห่กันมาเที่ยวฝรั่งเศสกันให้เพียบเลย เพราะค่าใช้จ่ายทุกอย่างดูถูกลงไปหมด ทั้งค่าโรงแรม ค่าอาหาร หรือค่าช้อปปิ้ง พอทำให้รายได้จากภาคการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแบบฟินๆเลย สรุปง่ายๆก็คือ เงินยูโรช่วยให้เศรษฐกิจยุโรปโดยรวมมีเสถียรภาพมากขึ้นก็จริง แต่การที่ฝรั่งเศสไม่มีอำนาจเต็มที่ในการกำหนดนโยบายการเงินของตัวเองได้ ก็เหมือนมีข้อจำกัดในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศ เมื่อเกิดวิกฤตขึ้นมานั่นเอง อย่างการที่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาคองตัดสินใจยุบสภาเร็วๆนี้ ก็ทำให้เงินยูโรอ่อนค่าลงทันที เพราะนักลงทุนทั่วโลกมองว่ามีความไม่แน่นอนทางการเมืองเกิดขึ้นนั่นเอง เป็นไงบ้างเพื่อนๆ พอจะเห็นภาพรวมของเรื่องเงินยูโรกับฝรั่งเศสมากขึ้นไหมคะ?